สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านแล้วก็คุณแม่บ้านนะครับ Family Man พ่อบ้านงานครัว วันนี้ผมมีเมนูที่แบบ ง่ายอะมันง่ายมากๆ พอๆกับไข่ต้มเลย วันนี้ผมจะมาทำไข่ดาวนะครับ แต่ว่าปกติเราทำไข่ดาวเนี่ย เราจะทำไข่ดาวทีละฟองนะนะครับ ทีละฟองพอเสร็จฟองนี้ก็ตักออกนะครับ เอาฟองใหม่ใส่เข้าไปอะไรเงี้ยนะครับ แต่วันนี้ผมจะทำไข่ดาวแบบว่า เรียกว่าไข่ห้าดาวก็ได้นะ คือจะทำทีละห้าฟองไปเลย เอาแบบใหญ่ๆจุใจไปเลยสำหรับคนที่ชอบรับประทานไข่ดาวเนาะ อ่ะ มาดูว่าใช้อะไรบ้างนะ หลักๆก็คงเป็นไข่แหละเนาะนะครับ มาดูอุปกรณ์กันก่อนดีกว่านะครับ อันแรกก็จะเป็นเตาแม่เหล็กไฟฟ้า ผมใช้ของ Xiaomi นะครับ กระทะ เคลือบเซรามิกของ FIKA นะครับ ก็มีตะหลิวเนาะนะครับ อันนี้ก็จะเป็น น้ำมันพืชนะ น้ำมันพืชก็ใช้นะ ส่วนอันนี้เป็นไข่ไก่อุณหภูมิห้องปกตินะครับ เบอร์หนึ่งจำนวนห้าฟอง อันนี้เป็นพริกน้ำปลาที่ ปรุงเรียบร้อยแล้วก็มีน้ำปลามะนาวนะครับ แล้วก็ หอม เอ้ยไม่ใช่หอม กระเทียม แล้วก็พริกเนาะนะครับ ผมใส่ผงชูรสไปนิดหน่อยนะ เพิ่มรสชาติความนัวนะครับ แค่นี้เอง ผมยังไม่ <laughs> ผมเอามาราดเฉยๆนะ ทำเตรียมไว้ มา อันดับแรกเดี๋ยวเราจะต้องมาแยกไข่แดงกับไข่ขาวก่อนครับ ผมจะแยกไข่ทีละฟองนะ เพราะว่าผมกลัวมันแตก มือนี่ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้แยกไข่ที่ดีที่สุด ตั้งแต่ได้เคยใช้อุปกรณ์มานะ มันก็จะมีขาวๆอยู่บ้างนะ ผมไม่ได้แยกแบบ กะเอาหมดเลย ขั้นตอนนี้ต้องใจเย็นๆนะ คือถ้ามันแตกไปก็คือ มันจะได้ไม่เหมือนที่เราต้องการนะเนาะ จุ๊ง นี่ อันนี้ไข่ขาว อันนี้ไข่แดงที่เราแยกไว้ ก็จะสังเกตว่าผมก็ไม่ได้เอาไข่ขาวออกหมดนะ เห็นไหม ก็ได้ประมาณนี้แหละ ไปทอดกันดีกว่า เดี๋ยวเปิดเตาก่อนครับ เตาไฟฟ้ารุ่นนี้มันปรับได้คล้ายๆเตาแก๊สเลยนะ จะเอาความร้อนก็คล้ายๆเหมือนเตาแก๊สเลยหมุนนะเนาะ เอาประมาณ สี่ขีดแล้วกัน ไม่อยากให้ร้อนมาก เทน้ำมันลงไป ก็ ไข่ดาวก็จะใช้น้ำมันเยอะ พอประมาณอยู่นะ รอน้ำมันร้อนสักพักนึง เริ่มร้อนแล้ว เสียงนกเสียงกาตอนเช้า เด็กๆกับแม่บ้านยังไม่ตื่น มันจะร้อนแล้วนะ น้ำมันร้อนแล้ว ขอ เอาน้ำมันไปข้างๆหน่อยนะ เราจะใส่ไข่ขาวไปก่อนนะ ผมจะใส่ไข่ขาวไปก่อน คือไฟนี่ก็ต้องดูตามความเหมาะสมอะเนาะ ว่า แรงไปก็ต้องเบามันนะครับ ที่เราทำแบบนี้ก็เพราะว่าเราแยกแบบนี้นะ ก็เพราะว่าเราอยากจะกำหนดความสุกของไข่ขาวว่าเราอยากได้มันสุกขนาดไหนอะไรเงี้ย ส่วนไข่แดงอ่ะเราต้องการให้มันเป็นแบบ คล้ายๆแบบ เนี่ยเป็นแบบแดงๆอยู่ไม่ชอบความสุกมากอะไรเงี้ยแบบเยิ้มๆอะไรอย่างงี้นะ น่าจะประมาณนั้นแหละ อืม ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ พอผมคิดว่าอีกสักพักมันจะสุกอะ ผมก็จะใส่ไข่แดงไว้ตรงกลางเลยนะ อยากใส่ไว้ตรงกลางเขาก็เลื่อน <laughs> เลื่อนหนี สตาร์ทไปก่อน สตาร์ทไปก่อน เดี๋ยวไข่ขาวเขาแข็งตัวเขาจะอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นเลยครับไข่ดาว กระทะอันนี้ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยติดกระทะนะครับ ยิ่งมีน้ำมันช่วยก็จะไม่ค่อยติดเท่าไหร่ เป็น ยี่ห้อฟิก้า แบรนด์นำเข้าจากประเทศเกาหลี ราคาใบหนึ่งประมาณสัก พันห้ามั้งประมาณนั้นแหละ ข้างใต้เขาก็ไม่ได้ไหม้นะ ไม่ได้ไหม้อะไรมาก อ่า เริ่มละ เริ่มละ พอพูดปุ๊บ เริ่มไหม้ละ ผมจะเบาไฟก่อน เนี่ย ใครอยากจะให้ไข่แดงมันฉ่ำมากฉ่ำน้อยขนาดไหน ก็ทำได้เลย ทางที่ดีใครที่อยากจะให้ไข่ข้างบนเนี่ยมันสุกซะหน่อยนะครับ เอาฝา ฝาหม้อมาปิด นะครับ หรือว่ากระทะรุ่นที่มันมีแบบฝาปิดอ่ะ ก็จะโอเคเลยนะ คือถ้ามันเป็นฝากระจกอ่ะ มันก็จะมองเห็นได้ด้วย ว่าเออ เราจะเอาสุกประมาณนี้นะ อะไรเงี้ย ข้างล่างไม่ได้ไหม้อะไรมาก ผมก็เปิดดูตลอดว่าเออ ประมาณนี้ก็คือพอรับได้ โอเค ผมว่าที่ผมพอแล้วนะ ผมจะเอาประมาณนี้แหละ ผมไม่อยากให้มันสุกไปกว่านี้มาก ปิดเตาเลยดีกว่า โอเค เตรียมจานก่อน อืม สำคัญคือตอนยกใส่จานนี่แหละ ในกระทะมันมีน้ำมันด้วยไง ไม่อยากจะเอาน้ำมันด้วย ไข่แดงแอบแตกแล้วอ่ะ หนึ่งใบ ไข่ดาวยักษ์เต็มจาน อ่ะพอพูดอย่างนี้น้ำมันก็จะไม่ลงมาเนาะ ประมาณนี้เลย เรียบร้อย เพื่อความสวยงามและความน่ารับประทานเราจะ โรยน้ำปลาพริก หรือว่าพริกน้ำปลาลงไปหน่อย กลิ่นหอม ปุ๊บ โอเค ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับไข่ห้าดาวนะครับหรือว่าไข่ดาวยักษ์นะครับที่ผมก็ทำเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะนะครับเออก็สะดวกดีเนาะไม่ต้องมาทีละใบทีละใบทีละใบนะอันนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบไข่แดงเยิ้มๆนะครับราดกับกระเพรานะครับหรือว่าราดกับพริกน้ำปลาทานกับข้าวสวยร้อนๆก็โอเคละนะครับขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับผมมีเมนูง่ายๆที่ทำแบบนี้นะครับน้องๆที่เป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่หอพักก็ทำได้นะครับ พ่อบ้านแม่บ้านที่แบบไม่ค่อยเราไม่ได้ไปไหนอ่ะอยู่บ้านทำอาหารง่ายๆอย่างเงี้ยก็ประหยัดเงินด้วยแล้วก็ไม่เสี่ยงต่อโรคด้วยเนาะทำกินเองที่บ้านง่ายๆแบบเนี้ยมีเมนูที่ทำด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันก็มีนะรวมไปถึงรีวิวอุปกรณ์ที่ใช้ในบ้านเนี้ยให้มันแบบ การใช้ชีวิตภายในบ้านเนี่ยมันมีความสุขมากขึ้นส่วนใหญ่เราอยู่ที่บ้านนะนะครับขอบคุณที่รับชมอีกครั้งนะครับวันนี้สวัสดีครับ